Refreshed the return point. Please mind the return position.
พอได้อยู่มั้ง ดูก่อนว่าไลฟ์หรือเปล่านี่ สวัสดี นะพี่น้อง หน้าจอไลฟ์สด อ้าวทำไมมันขึ้นแบบนี้ อ้าวทำไมมันขึ้นแบบนี้อ๋อมาแล้วมาแล้ว โอเคเสียงสวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับตอนนี้เรากำลังฝึกอยู่นะครับ เรากำลังฝึกอยู่นะครับ นี่คือสนามฝึกของเราเอง นี่คือสนามฝึกซ้อมเราเอง จะไปไหนนะ ขึ้นอีกนิดนึง ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง ไอ ที and Travel คุยกันได้นะครับ วันนี้เราพาชมทุ่งนาแบบ Real Time นะครับแบบ สดๆเลย อ้าวไม่มีคนดูเลยเหรอ สงสัยเขาไม่ชอบ เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นเนาะ ดูซิว่ามีอะไร อ๋อยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ เข้ามาหนึ่งคนแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังฝึกอยู่นะครับคุณผู้ชมไป เราจะไปโหมดสปอร์ตแล้วนะครับ ไปดูภูเขานะ ให้ดูภูเขา ใกล้ชิดภูเขาหน่อย โอเคประมาณนี้แหละ อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูภูเขาใกล้ๆนะ มันจะไปได้อยู่ประมาณหนึ่งกิโล ตอนนี้ไปแล้วสอง สองร้อยเมตร สามร้อยเมตรแล้ว จะสามร้อยแล้ว สามร้อยแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอ ที and Travel นะครับ วันนี้เราพามาดูทุ่งนาแบบ Real Time นะครับ คุณผู้ชมจะสี่ร้อยแล้วนะครับ จะสี่ร้อยแล้วนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบหก สี่ร้อยแล้ว เดี๋ยวลอง ลองดูพื้นนากันสี่ร้อยแล้วตอนนี้ ห้าร้อยแล้วครับตอนนี้ <coughs> หกร้อยแล้วนะครับตอนนี้ หกร้อยแล้ว หกร้อยแล้ว เราจะดูว่าพอถึง พอถึงหนึ่งกิโลแล้วมันจะกลับหรือเปล่านะ มาลุ้นพร้อมกัน แปดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย
Signal poor. Please adjust the antenna.
โอเค
Return to home.
โอเค <laughs> กลัว กลัวมันจะหาย <laughs> Return to home ซะเลย <laughs> เพื่อความชัวร์ ตอนนี้เขากำลังจะ Return to home อยู่นะครับ นี่ นี่ ขึ้นตรงไหนก็กลับมาตรงนั้นนะ กลับมาที่เดิม Return to home <coughs> เราจะตั้งไว้ที่ ห้าสิบ เมตร มันจะมาหาจุดที่เริ่มต้นที่ ห้าสิบ เมตร เราจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ที่ตั้ง ห้าสิบ เมตร เพราะว่ามันเราจะตั้งเพื่อให้พ้นต้นไม้ ถ้าสมมติว่ามันกลับมา มันจะมา มัน มันจะบินกลับมาจุดเดิม บินแบบแนวระนาบมา ถ้ามีต้นไม้อยู่ตรงที่บริเวณที่เราขึ้นเนี่ย มันก็จะชนต้นไม้ เพราะว่าไม่มีกันชน รุ่นนี้มันไม่มีกันชนเนาะ มาแล้วมาแล้ว ก็เลยเอาประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ต้นไม้ก็คงจะไม่ยาวถึง ห้าสิบ หรอกมั้ง อันนี้เราบินอยู่กลางทุ่งนา มันก็เลยปลอดภัยที่สุดแล้วนะ ยังไงมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อ่า เดี๋ยวเราจะให้ดูจุด จุดที่เรายืนอยู่ นี่ นี่ครับ นี่คือสนามฝึกซ้อมของเราเองอ่า พอถึงจุดที่มันขึ้นนะครับ อ่า มันก็จะหยุดใช่ไหม เห็นไหม distance มันจะ อ่า แล้วมันจะลดความเร็วลงนะครับ ตรง H ตรง high ลดความเร็วลง อ่า ลดความสูง <laughs> ลดความสูงลง อ่า ที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือ เขากำลังจะทำ ไม่รู้ทำอะไรนะ โรงสีข้าวหรือเปล่าไม่รู้ใหญ่มาก อ่า เดี๋ยวเราจะหยุดการ return to home ก่อน เดี๋ยวเราจะ control ด้วยมือ
Cancel return.
อ่า เดี๋ยวไปชมทุ่งต่อ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันสวย หมุนมาฝั่งนี้สิลูก นี่ ฝั่งนี้สวยกว่า อ่ะ ไปดูฝั่งนี้ปะ เดี๋ยว ใช้โหมดปกติ normal ก่อน ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะจะให้บินกลับ อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เก็บภาพ นิ่งๆก่อน สวัสดีทั้งสองคนด้วยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ แล้วก็คุณผู้ชมที่กำลังรับชมในย้อนหลังละกันนะครับ เดี๋ยวจะไปทำปกใหม่ ภาพมันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันใช้อินเทอร์เน็ตมือถือนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่า ก็อยากให้เห็นสภาพ สดๆสวยงามสวยงามนะครับ ประมาณนี้ อ่ามันเตือนอีกแล้วนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมันจะบินกลับแล้ว แต่เรายังไม่ให้กลับเราจะให้ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า เรารู้อยู่ เราจะเห็นชาวบ้านเขากำลัง อยู่ในทุ่งนาอยู่เดี๋ยวเราจะบินไปดู อ้าวบินกลับมาซะงั้นเดี๋ยว ไปดูชาวบ้านก่อน ใช่ไหมเสื้อดำนี้ใช่ไหม อ๋อมีสองคนเสื้อส้มกับเสื้อดำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะครับคุณผู้ชม บินไปเก็บเอาความ เขียวขจีก่อน ยิ่งตอนที่มันโตกว่านี้นะโห สวยมากเลยนะ ตอนนี้เราสูงแค่สิบสองเมตรเอง ขึ้นอีกหน่อย จะได้มองเห็น ปกติเราจะไม่เคยบินไกลขนาดนี้นะ
Low battery warning. The drone is under return to home soon.
โอเค โอเค ยอม ยอมเขาก็ได้อ่ะ
Return to home.
เขาจะขึ้นที่ ห้าสิบ เมตรก่อนนะครับ แล้วก็จะเล็งมาที่เรา อ่า เดี๋ยวดูขั้นตอนการทำงานของเขา บ่าวลาวสบายดีเจ้า เจ้ามีเน็ตเบิ่งได้อยู่ติ ชัดบ่ ชัดบ่ มาแต่ดนละบ่ สบายดีเด้อพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาวเด้อ แล้วก็ฝั่งไทยพร้อม สบายดี มาเบิ่งทุ่งนาตอนยามแลงครับ ชัดดีเจ้า อ๋อ ขอบใจเด้อ โดย <laughs> ลืมเปลี่ยนปก ลืมเปลี่ยนปกไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว อ่า มันกลับมาฮอดจุด จุดลงจอดละ ขึ้นตรงไหนก็จะลงตรงนั้น เดี๋ยวจะฟ้าวลงให้มันเบิดก่อน ให้แบต
Prepare for return.
ให้แบตมันเบิดก่อนจังลง เพราะว่า ให้แบตมันคายประจุออก เราจังไปชาร์จใหม่ กดปุ่มใดน้อให้อันจอควบคุมมันออก อ้อ เดี๋ยวจะลองเล่นเมนูนี้ให้ดูก่อน อ๋อ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เล่นไม่ได้ โอ้ย อ่า ลองปิดวิดีโอก่อนนะ ลืม ถ่ายรูปก่อนเนาะ นี่ ถ่ายรูปให้ดูก่อนนะครับ คุณผู้ชม นี่
Low battery warning. The drone is on the return to home soon.
โอเค โอเค เข้าใจแล้ว เดี๋ยวจะลงแล้วนะครับ มันเตือนอีกแล้ว เดี๋ยวจะลงแล้ว เดี๋ยวจะลงแล้ว โอเคนะครับ ลงแล้วมา
Low battery warning. The drone is on the return to home soon.
ครับ เข้าใจแล้วครับ ลงเกิด ลง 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 ลงก็ได้
Return to home.
จอดโดยสวัสดิภาพนะครับ สำหรับการถ่ายทอดสดก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม มืดพอดีเลย ดวงอาทิตย์กำลังตก อ่า โทรศัพท์ตก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเรารายละเอียดต่างๆอื่นๆ เดี๋ยวจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงฝึกอยู่ อยู่ในช่วงฝึกนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจกับระบบต่างๆ จะได้อธิบายให้คุณผู้ชมได้รับชมได้เข้าใจ แล้วก็สรุปเป็นข้อย่อยๆให้นะครับ จะได้เข้าใจง่ายนะครับ จะได้ไม่ต้องไปงมเหมือนเรา เราต้องไปงมกว่าจะเข้าใจ ก็คือก็อ่านตามคู่มือบ้าง แล้วก็ดูรีวิวของคนอื่นบ้าง แล้วก็นำมาศึกษาเพิ่มเติมประมาณนี้ เผื่อใครอยาก เอามาใช้งานนะครับ เอ่อถ้าในประเทศไทยก็คือต้องขอใบอนุญาตนะครับ ใบอนุญาตของกสทช.กับกรมการบินพลเรือนนะครับ ถึงจะเอาไปบินตามชุมชนได้นะครับ ตามสถานที่ต่างๆ ตอนนี้เราก็ส่งเรื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปิดแอปตรงไหนเนาะ?